ทุกคนหาดทรายรีนี่คือจุดที่เสด็จเตี่ยนะฮะสิ้นพระชนม์ที่นี่แต่อยู่ด้านมุมข้างบนที่จุดชมวิวข้างล่างก็จะมีศาลเก่าที่พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์แต่ข้างบนจะเป็นพระตำหนักนะฮะทุกคนแล้วก็มีแบบจำลองเรือรบหลวงพระร่วงนะฮะทุกคนแล้วก็เกาะรังนกก็อยู่ข้างล่างนี่เองนะฮะมองไปตรงนู้น น้องใหม่รีสอร์ทก็อยู่ไม่ไกลเดินไป800 เมตรนะฮะเนี่ยฮะเลียบหาดไปเราเพิ่งเดินมา ต้องพูดย้ำๆซ้ำๆทุกคนจะได้รู้จักว่าเกาะรังนกจะอยู่ตรงข้ามกับหาดทรายรีเกาะแรดเกาะละว้าประมาณนี้นะฮะทุกคนสวยมากทุกคนมีที่นั่งทานข้าวเอาอาหารมากินได้แล้วก็ข้างบนนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปทุกคนจะได้เห็นภาพทุกคนจ๋านะฮะ อ่ะ เราเดินกลับไปที่โรงแรมน้องใหม่นะโอเคไหม ลงไปหลายคลิปทุกคนอย่าลืมติดตามชมเพราะว่ามาทั้งทีไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะต้องนั่งรถสองแถวแบบกระดานเก่าๆมากๆประทับใจมาก นี่ฮะน่ารักไหมล่ะ นี่ฮะจุดประทัดตลอดนะฮะเพราะว่าเสด็จเตี่ยเนี่ยให้โชคให้ลาภนะฮะขอพรใดๆก็ได้ประสบความสำเร็จนะฮะทุกคน เนี่ยฮะเกาะรังนกเห็นไหมฮะขึ้นมาข้างบนนิดเดียวจากหาดทรายแต่เดินไปนั้น800 เมตรก็จะเป็นน้องใหม่ โฮเทลนะฮะเห็นไหมฮะมีพระตำหนักใหม่ นะแล้วก็ พระบรมรูปของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรก็อยู่ตรงนี้เรือรบหลวงจำลองก็อยู่ตรงนี้ที่มารับพระศพท่านนะฮะเรือรบหลวงพระร่วงเนี่ยเอาพระศพนำพระศพท่านนะฮะบรรทุกพระศพท่านไปกรุงเทพ นะ2466หาท่านสิ้น พระชนม์ที่นี่ นะฮะวันที่19พฤษภาคมอันนี้คือมีการบอกนะฮะว่า ไปสถานีรถไฟ16กิโลไม่ใช่รถไฟ16ที่ไหนนะฮะ20กิโลจะอ๋ออาจจะเป็นทางลัดนะฮะ แต่เรามารถสองแถวที่ทุ่งวัวแล่น31กิโล วัดแก้วประเสริฐเขาดินสอ38กิโลเขาดินสอจะเป็นภูเขาที่เห็นเทศกาลเหยี่ยวเขาไปดูเหยี่ยวกันปลายปี นะส่วนดอยตะปังนะฮะ89กิโลวัดพระธาตุสวีชุมพร ล่องแพใครจะไปล่องแพ118กิโลทุกคนแล้วก็เกาะพิทักษ์อยู่ที่ท่าแซะใช่ไหม ดอยตะปังจะมีทะเลหมอกค่ะดอยตะปังเขาพางอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเสมอใจ ก็จะเป็น เราจะล้นเราจะลื่นลงไปไหมเนี่ยเราจะมาดูตรงนี้ว่าเป็นอะไรทุกคน นี่ฮะเราจะปีน มาดูตรงนี้หมู่เกาะชุมพรอันนี้ไม่บอกระยะทางเกาะเต่าเกาะนางยวนเกาะง่ามเกาะลังกาจิวอันนี้ไม่บอกระยะทางว่ากี่กิโล เราอุตส่าห์เข้ามา เพราะมันอยู่ด้านในนะครับทุกคน แต่ว่าวัดพระธาตุสวีที่อำเภอสวีแน่นอนฮะ ก็จะเป็น นะฮะเขาทะลุ นะฮะกาแฟเขาทะลุจะอยู่ที่สวีใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดใครจะดูเขาพางจะมีทะเลหมอกในฤดูหนาวนะก็จะเป็นเขาพางอยู่ในอำเภอเมืองกับท่าแซะฮะ จะติดต่อกันนั้นใครจะมา ทะเลทราย สายลม3-4เรานะฮะก็จะมาที่นี่ฮะ นี่ฮะ หาดทรายรีทุกคน และนี่คือเรือรบหลวงพระร่วงและนี่คือ พระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์พระบรมราชานุสาวรีย์ จะอยู่บนนี้เลยฮะ ของ พระองค์ท่านนะฮะ กรมหลวงชุมพรทุกคนเราขึ้นทางนี้ไปลงทางนู้นได้ฮะ หรือจะลงทางนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน อ่ะไหนๆก็มาแล้วเพราะว่าคลิปต่อคลิปบางทีคลิปหนึ่งไม่ได้ดูทุกคนถูกไหมฮะก็จะได้เห็น ภาพรวมได้นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ ว่ากรมหลวงชุมพรมีพระคุณในเรื่องของเนี่ยฮะพัฒนามุ่งมั่นเรียนวิชา ทหารเรือมาเพราะแค้นใจฝังใจกับที่ฝรั่งเศสเอากองทัพเรือมาลุกล้ำน่านน้ำไทยแล้วก็ทำให้ไทยเสียดินแดนในสมัยรศกบฏรศ112ช่วงนั้นจนท่านต้องถึงขนาดปัก นะฮะสักรอย เป็น ตัวหนังสือว่ารศ112ไว้ที่หน้าอกเพราะความฝังใจกับเรื่องนี้มากเนี่ยฮะ อันนี้นะเป็นหัวเรือรบหลวง พระร่วงจำลองสามารถมองเห็นทะเลได้อีกด้วยนะฮะ นี่ฮะทุกคน แล้วก็นู่นชายหาดที่เราเดินมานึกออกไหม จากโรงแรม น้องใหม่เนี่ยฮะชายหาดที่เราเดินมา ตรงสุดนั้นนะฮะ เลยเหลืองๆไปเห็นไหมสุดชายหาดตรง ป่าตรงนั้น อันนี้เกาะรังนกเนี่ยข้างล่างที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ จะลงไปก็ได้ทุกคนแต่เมื่อกี้เราเดินลัดมาตรงนี้ฮะศาลเก่าที่พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์อยู่ตรงนั้น แต่ว่านี่เป็นตำหนักมาสร้างใหม่ แล้วก็มณฑปหลวงพ่อสุขหลวงปู่สุขอยู่ตรงนี้ ดูนานๆแช่ไว้ นี่ครับทุกคน นี่ฮะหลวงปู่สุขจะอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวจะเดินเลียบหาดกลับไปที่โรงแรมแล้วนะครับทุกคน ไปปื๊ดนี่เลยนะฮะ หรือจะเดินบนถนนก็ได้ แต่ถ้าไปทางหาดจะถึงไวกว่า ได้ชมหาดไปด้วยนะครับ นี่ฮะ มณฑปศาลาหลวงปู่ศุข ซึ่งเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เรียกว่าใกล้ชิดกับเสด็จเตี่ยมากที่สุดเลยนะครับ อุ๊ย ดูปลาสิ
เนี่ยหมึกตกพี่ถ่ายเลย ลงเฟซให้อ้วนหน่อย
โอ้ย
ได้มาค่ะ
นี่เพิ่งได้มาเหรอ
ใช่ เราใช่ หนูเพิ่งเข้า หนูให้พี่เดินถ่ายรูปทั้งวันแล้ววันนี้
ใช่ ก็จะได้ลง YouTube โปรโมทไงฮะ ที่เที่ยว
โอ้ เนี่ย โปรโมทให้ป้าอ้วนดี
ป้าอ้วนอ่ะ มาซื้อ มาอุดหนุนป้าอ้วนที่ศาลกรมหลวงเนี่ยฮะ ป้าอ้วนนะฮะ ป้าอ้วนเป็นนักจุดประทัดใช่ไหมฮะ ใช่ คุณป้า ค่ะ ป้าอ้วนอย่าลืมไปดูช่อง YouTube เห็นตัวเองด้วยนะ
ได้ค่ะ
ช่องตะวันณรงค์ฤทธิ์นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยป้า นี่หลวงศาลาหลวงปู่ศุข เห็นไหม ขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นเรือรบหลวง เรือหลวงพระร่วงฮะ ทุกคน ลงมาก็เจอป้าเลยฮะ
อะไรนะ โล 1,000
จ้ะ กว่าบาท ตรงนี้ก็ศาล
พันหนึ่งก็มี
ตรงนี้ฮะ นะฮะ นี่ฮะทุกคน มาอุดหนุนได้ ตรงนี้จะเป็นต้นหูกวางที่มีรูปปั้นของกรมหลวงชุมพรนั่งอยู่ แล้วก็ข้างในก็เป็นศาลยืนสักการะ ซึ่งเป็นศาลเก่าที่ท่านสิ้นพระชนม์ตรงนี้ค่ะ สิ้นพระชนม์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพระตำหนักใหม่นะฮะ เรือรบอะไรก็ว่าไป ขึ้นมาดูเองเลยทุกคน ก็พูดไปหลายคลิปแล้วฮะ เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรากลับโรงแรมน้องใหม่นะฮะทุกคน น้องใหม่โฮเทลทุกคน